โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมา สอนวิธีการตีวัวนะครับ วัวที่มันอยู่ในลานบอสนะครับ ว่าเราจะตีมันยังไงนะครับ คือมันโหดมากเลย อันนี้ก็ต้องมีของเพิ่ม PVE ระดับหนึ่งนะครับ อย่างผมเนี่ย แฟชั่นผมก็เพิ่ม PVE นะครับ หน้ากากผมเพิ่ม PVE หมดนะครับ คือเอาง่ายๆคือของผม all PVE ทั้งตัวครับ คือเราจะใช้วิธีการสะท้อนตีนะครับ อันนี้คือมีคนในเกมขอบอกผมมาอีกทีนะครับ วิธีก็เราก็ใช้ไซส์เนี่ยแหละครับ เพราะว่าไซส์เนี่ย damage ไซส์ผมทำเลือดนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ วัวมันตีเรา มันก็จะสะท้อน ปราบ 300M เห็นไหมครับ สะท้อน แต่คือการที่จะสะท้อนอย่างนี้ได้ 600M เห็นไหมครับ การสะท้อนแบบนี้ได้คือต้องมีของ PVE นะครับ ก็จะตีมันแบบนี้ครับ ตีง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยาก แต่แค่ต้องมีของ PVE นะครับ ยิ่งของ PVE เยอะ มีโอกาสแตก ยิ่งของ PVE เยอะก็จะยิ่งสะท้อนแรงนะครับ โอเค แต่ก็แตกยังไงก็ คิดว่าไม่น่าจะเกิน10ครั้งหรอกครับ คือที่แตกเพราะว่ามันขี้นะครับ แต่ถามว่ามันมีวิธีแบบไม่แตกเลยไหม ก็มีนะครับ ถ้าทำเลือดได้เกินทั้ง 10M นะครับ แต่นี้ไซส์ผมใส่ของธรรมดาธรรมดาเนี่ยเซต155ครับ ยังไม่สุดนะครับ อาวุธก็ขั้นศูนย์นะครับ แต่ก็ตีได้ครับ ไม่ได้แบบ จะไม่ปวดหัวเหมือนเบสนะครับ เพราะเบสต้องกดเกิด 10 20 30 รอบกว่าวัวจะตาย ไซส์ก็กดไม่เกิน10อยู่แล้วครับ ก็รอมันสะท้อนแรงๆ รอมันตีเราสักเนี่ยอย่างเงี้ยตายฮะ โอเค วิธีก็จะประมาณนี้ครับ ถามว่าบอสวัว drop อะไรครับ บอสวัว drop สมุดครับ สมุดอันนี้ นี่สมุดอันนี้นี่ แต่ถามว่าเราต้องใช้เยอะถึง300อันไหม ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เพราะว่าสมุดอันเนี้ยมันใช้ที่ใช้ทำเซต200อะครับ มันใช้แค่2เล่มครับ ซึ่งเซตหนึ่งก็ใช้มัน8เล่มนะครับ แต่ถามว่า drop มาเราจะ drop มา 200-300เอามาทำอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มาตีเอาเงินครับ ไม่ได้มาตีเอาสมุด โอเค คราวนี้ เดี๋ยวจะไปลงดันที่27ให้ดูครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาเบสนะครับ ลงดันที่11ถึง28โดยที่ เว้น27ไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาลงให้ดูว่า27เขาจะลงยังไง มันจะมีวิธีลงยังไงนะครับโอเค มาดูกันเลยครับ โอเค เราลงมาปุ๊บมันก็จะมีแบบมอนเยอะๆนะครับ แหลกไม่ต้องแปลกใจนะครับ คอมผมไม่แรงนะครับ ก็เลยแหลกๆเวลาเจอมอนเยอะๆนะครับ โอเค มาเจออันนี้คือมินิตัวแรกนะครับดันนี้มีมินิ3ตัวแล้วก็มีบอส3ตัวนะครับต้องตีมินิให้ตาย3ตัวก่อนนะครับบอสก็จะเกิด3ตัว อันนี้มินิตัวแรกครับ ก็ไม่มีอะไรครับว่ามาหลอน แล้วก็ให้มินิตีเราเห็นไหมครับมันจะสะท้อน 130M นี่ในส่วนของตรงนี้เราสามารถใช้ระบบ auto มาช่วยได้ สำหรับสายเวทนะครับ ก็จะติ๊กประมาณนี้นะครับ เอา skill วางไว้ที่ F1 นะครับ skill ที่เราใช้ครับเราก็กด play เราก็ set level นะ อันนี้เวล220 เราไม่ต้องการให้มันตีมอนก็เซตไปที่220นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอครับ มินิตัวแรกมันก็จะสบายๆนะครับ ยังไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ มินิตัวแรก แต่มินิตัว2เนี่ย ก็จะตีแรงขึ้นนะ จริงๆมันไม่ได้ตีแรงขึ้นหรอก มันเป็นจังหวะการตบของมันนะ มันตบเหมือน2ทีติดๆนะครับ เหมือนมันตีเรา2ทีติดๆ เราก็เลยแบบ กุ้งเรา cooldown ไม่ทันนะครับ ก็เลยอาจจะมีบาดเจ็บล้มตายกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เราดูมันตีนะครับ มันตบปั๊บแล้วมันก็แทงเจือกเนี่ยฮะ <laughs> ตบ ปุ๊บแทง เห็นไหมฮะ กุ้งเราจะ cooldown ไม่ทันนะฮะ ตบปุ๊บแทงเห็นไหม นี่ก็เป็น ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ อันนี้คือโชคดีที่ไม่ตายนะครับ เพราะว่าจังหวะที่มันตบกับจังหวะที่มันแทงเข้ากับจังหวะปั๊มกุ้งเราพอดีนะครับ แต่ถ้าอยากเอาชัวร์ไม่อยากตายเลยก็ปั๊มมือครับ อย่าปั๊มตรงนี้จะแหลกหน่อยนะครับ สำหรับคนที่คอมไม่แรงอย่างผม โอเค มาตัวนี้ ตัวนี้นี่ มันตีแรงครับ แต่ถ้ามันไม่หมุนตีนะครับ มันก็ฆ่าผมไม่ได้นะครับ ยกเว้นมันจะหมุนนะครับ แต่จริงๆมันก็มีวิธีการตายก็คือต้องกดเพิ่มเลือดด้วยตัวเองไม่ให้บอทกดนะครับ เนี่ยเห็นป่ะครับ พอหมุนปุ๊บมันก็จะตาย อันนี้ก็เป็นวิธีเซตของผมนะ ผมก็จะติ๊ก ให้มันลุกขึ้นมาแล้ว buff ตัวเองก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะ buff ตัวเอง พอ buff เสร็จแล้วมันถึงจะเริ่มตีครับ อันนี้ผมก็กดเปิดสัตว์นะครับ ตีหนึ่งทีฮิวครับ ตีอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้ตีไม่ยากนะ เห็นไหมครับ ยิ่งตัวตีแรงยิ่งตีง่ายนะครับ โอเค เราก็เก็บมินิครบละ3ตัว คราวนี้เราก็จะไปหาบอสละ แต่เราต้องวิ่งผ่านตรงนี้ไป ซึ่งจะแหลกๆนะครับ <laughs> แหลกมากด้วย เพราะว่ามอนมันเยอะนะครับ แล้วคอมผมกากนะครับ โอเค เราจะมาถึงมาแถวนี้ มาทางนี้ อันนี้ก็มอนเยอะเหมือนกันนะครับ พอคอมกากก็จะแหลกนะครับเหมือนผมเนี่ย จริงๆเหมือนมีมอนเป็น prop ประดับนะครับ เราไม่ได้สนใจมอนนะครับ เพราะเราไปตีบอสอย่างเดียว โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีบอส3ตัวนะครับ เอ้า มีบอสตัวหนึ่งมาตีผมแล้ว ผมสะท้อนมันไปแล้วครับทีหนึ่ง หายไป16เปอร์ผมสะท้อน เนี่ยครับวิธีตีบอสแบบนี้ <laughs> ปึ๊บ เนี่ยตายแล้วครับ 1ตัว ง่ายๆครับ มันจะ drop สมุดสีเขียวครับ เอาไว้ทำประดับเวล200นะครับ ไอ้สมุดพวกเนี้ย มันจะมีสีเขียว สีเทา แล้วก็สีม่วงนะครับ ตัวเมื่อกี้ drop สีเขียวนะครับ ตัวนี้จะ drop สีเทานะครับ เนี่ยเห็นไหมมันมีโอกาสแตกครับ แล้วกดเกิด แล้วมันก็ buff ตัวเองอัตโนมัติ ไซส์คือที่เราตีบอสอันนี้ได้ เพราะเรามี skill สะท้อนความเสียหาย 200% นะครับ ตายไปแล้วเรียบร้อย drop สมุดสีเทาเห็นไหมครับ ก็ กำลัง buff ตัวเองอยู่นะครับ ปรับ ผมจะโดนก๊อตนามิตบตายบ่อยนะครับ เพราะว่าผมตีบวกเกาะเป็นธาตุดินนะครับ ซึ่งธาตุดินมันแพ้ลมนะครับ ไอ้ก๊อตไม่ใช่ก๊อตนามิไม่ใช่ก๊อต อ่านว่า ก๊อตยูเรนัสนะครับยูเรนัส ว่าจะโดนมันตบตายบ่อยหน่อยนะครับ เขาธาตุมันชนะเกาะผมครับ เรียบร้อยครับ นี่จะ drop สมุดม่วงนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ดันที่27ก็จบละ ถ้าเอาไซส์ลงก็จบไวครับ ถ้าเอา base ลงก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ20 นาทีครึ่งชั่วโมง อ๋อถามว่าสมุดเอามาทำอะไร พามาดู สมุดเอามาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ทำประดับ200นะครับ นี่ครับ มันจะใช้สมุด แล้วก็ใช้เงิน ใช้เลส ใช้โค แล้วก็ใช้ประดับ135นะครับ ซึ่งในคลิปแรกผมก็แนะนำไปแล้วประดับ135มันทำตรงนี้นะครับ นี่แลกเป็นไอ้เม็ดๆนี่มา แล้วก็ ไปซื้อเอานะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ครับ ขอบคุณครับ